อยู่กับรู้ตอนที่ สิบเก้า การเข้าถึงโลกุตรธรรม เข้าใจเทปธรรมะ ความเทปบ่อยๆ จะไม่ค่อยเข้าใจว่าแต่ละเทปอาจารย์พูดชัด เรื่องหมดทุกเทปเลยแค่พวกเรายังไม่เข้าใจมันขณะจิตมันเป็นธรรมชาติรู้แล้ว มันไม่พูดมันทำหน้าที่แค่รู้แบบไม่พูดจบแค่นั้น และไม่มีเราเลยอะไรที่เราหลับตามันก็รู้อย่างนี้จบแล้ว เราอย่าคิดนะห้ามคิด โลกุตรธรรมธรรมอันยิ่ง อาจจะขอพูดเรื่องโลกุตรธรรมเป็นธรรมอันยิ่งเป็นธรรมที่เหนือสมมุติธรรมนี้พ้นไปจากสมมุติเข้าใจให้ได้ณวันนี้ขอพูดธรรมะเรื่องโลกุตรธรรมธรรมอันยิ่งเป็นธรรมที่เหนือสมมติเพราะฉะนั้นเราห้ามใช้ภาษาสมมุติในการคิดให้เข้าใจให้ได้อาจารย์จำเป็นต้องเอาปากนี้มาพูดเข้าใจให้ได้พวกเราห้ามใช้ความคิดใดๆทั้งสิ้นเข้าใจให้ได้ จิตกับการรู้โดยไม่มีเรา พอขณะที่เราหลับตามันรู้อย่างนี้จบละมันไม่มีเรารู้นะเข้าใจไหมมันไม่พูดเลยมันรู้แบบไม่พูดขณะที่เราลืมตามองไปมองไปเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยมองไปมองขึ้นฟ้ามองลงล่างมองซ้ายไปขวามองขวาไปซ้ายจบละพุทธศาสนามีแค่นี้แหละ แก่นแท้ของการบรรลุธรรม เราบรรลุอรหัตผลก็บรรลุแค่นี้และเราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็แค่นี้นี่คือความบริสุทธิ์หมดจดแห่งจิตจิตเราเขาเป็นประภัสสรอยู่แล้วเขาไม่พูดไม่จาเขาทำหน้าที่แค่รู้ทุกครั้งที่มีการกระทบเขารู้เนี่ยมึงลืมตาเขาก็รู้เนี่ยหลับตาเขาก็รู้อยู่นี่คือการกระทบเขารู้รู้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาไม่ได้พูดอะไร การรู้แบบโลกุตรธรรม อาจารย์บอกแล้วว่าห้ามคิดนะโลกุตรธรรมเป็นเรื่องของการรู้เฉยๆห้ามคิดนะพวกเราลองนึกภาพตามนะมองแล้วมองไปดูถ้าเราถ้าเรามองสมมุติว่าเรามองไปที่ต้นไม้ถ้าเรามองปุ๊บเราไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรคือมันรู้เฉยๆอะไม่ให้ค่าว่ามันเป็นต้นไม้อะคือรู้แล้วรู้แล้วมันรู้แล้ว การค้นหาตัวตนที่แท้จริง แล้วลองพวกเราลองดูว่าใครที่กำลังรู้อยู่แล้วใครแล้วตัวเราอยู่ในความเป็นเราอยู่ในใครที่กำลังรู้อยู่การที่เรามองไปที่ต้นไม้แทนที่เรากำลังมองมาที่โทรศัพท์ตอนนี้ไอ้สิ่งนี้ไม่เคยพูดว่าเป็นโทรศัพท์เนี่ยมองมาอย่างนี้แล้วก็จบแค่นี้แหละ การรู้โดยไม่ใช้ความคิด เราอยู่ในเนี่ยพวกเราลองมามองมาที่โทรศัพท์ตอนนี้เลยเนี่ยห้ามคิดนะเนี่ยพวกเรากำลังรู้อยู่ตอนนี้ในตัวเราอยู่ในแล้วสิ่งนี้มันก็ไม่ได้พูดว่าเป็นอะไรด้วยใครกำลังรู้อยู่ตอนนี้เห็นไหมเห็นธรรมชาติที่มันรู้อยู่โดยที่มันไม่พูดนี่คือตัวเราจริงๆคือจิตมันเป็นธรรมชาติรู้มันรู้แบบไม่พูดอะแล้วมันก็ประภัสสรมากมันบริสุทธิ์มากเลย ธรรมชาติของจิตที่ว่าง มันไม่มีสมมุติเลยมันไม่มีเราด้วยมันมีแต่อย่างนี้ภาษาก็ต้องพูดว่าเนี่ยมันมีแค่รู้อย่างนี้มองไปมันก็ว่างไปแล้วมันว่างไปหมดเลยคือมันเห็นอะไรมันก็ไม่ให้ค่าว่าสิ่งนั้นคืออะไรคือมันไม่คิดอะมันไม่พูดแล้วมันไม่คิดแล้วห้ามใช้ความคิดใช้แต่ความรู้สึกอย่างเดียวไปรับรู้อย่างเดียว ความสัมพันธ์ระหว่างจิตกับฟองสบู่ เพราะจิตเราคือธรรมชาติรู้ธรรมชาติว่างๆที่มันอยู่ในฟองสบู่เธอได้ฟองสบู่เนี่ยมันเป็นความคิดนึกอารมณ์มันเป็นของภายนอกไอ้ตัวภายในคือไอ้ตัวนู้นเนี่ยมันรู้ มันรู้ผ่านหน้าต่างเนี่ยมันรู้แค่นั้นเองแล้วมันไม่ได้พูดว่ารู้นะมันแค่อย่างนี้แต่มันก็ไม่ได้พูดว่าเป็นอะไรอะ การหายไปของสมมุติเมื่อรู้แท้ แล้วตอนนี้เราอยู่ในนี่ขณะที่รู้อยู่เนี่ยพ่อแม่เราหายไปในโลกเราหายไปในชื่อเราหายไปในลูกหลานเราหายไปไหนมันมีแค่ตรงนี้เนี่ยใครเข้าใจตรงนี้ได้ก็จบตอนนี้เลย บรรลุธรรม การรับรู้เสียงโดยไม่มีความคิด ตอนนี้นี่พูดให้ฟังแบบละเอียดมากๆเลยนะเนี่ยเสียงที่มากระทบอยู่ตอนนี้เนี่ยภาพคิดนะพวกเราแค่รู้เฉยๆนะใช้แค่ความรู้สึกอย่างเดียวพอใช้ขอยืมภาษาปากมันเรียกว่ามันว่าความรู้สึกใช้แค่ใช้แค่จิตรับรู้อย่างเดียว สภาวะเหนือภาษา เนี่ยคณะพวกที่พวกเรากำลังรู้ถึงอะไรบางอย่างที่เรียกว่าเสียงมันไม่มีภาษาบอกว่าเป็นเสียงอะไรด้วยนะมันไม่พูดเลยว่าเป็นเสียงมโนมีแต่รู้อยู่แค่นี้เราอยู่ไหนเราอยู่ในพ่อแม่ลูกหลานเราอยู่ในมันหายไปหมดเลยมันมีแต่รู้เฉยๆตอนนี้แล้วมันรู้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันไม่พูดเลย การถ่ายทอดธรรมจากจิตสู่จิต อาจารย์บอกแล้วห้ามคิดนะห้ามใช้ความคิดใดๆทั้งสิ้นและใช้แค่จิตนี่คือการถ่ายทอดธรรมจากจิตสู่จิตเข้าใจให้ได้นะนี่คือโลกุตรธรรมเป็นธรรมสูงสุดและการถ่ายทอดนี้เป็นการถ่ายทอดธรรมจากจิตสู่จิตใครเข้าใจได้ก็จะบรรลุธรรมตอนนี้ ธรรมชาติที่รู้เอง ห้ามใช้ความคิดตอนนี้พวกเรากำลังรู้ถึงเสียงอยู่เนี่ยกำลังรู้อยู่ตอนนี้เห็นไหมมันรู้อยู่ตลอดอยู่ตอนนี้เราอยู่ไหนใครที่กำลังรู้อยู่ตอนนี้ห้ามคิดให้ใช้จิตตอบออกมาเราอยู่ในใครกำลังรู้อยู่ตอนนี้มันรู้ของมันเองถูกไหมเราไม่ต้องไปตั้งใจรู้มันรู้องค์มันเองมันรู้อยู่ตลอดเลยตอนนี้เห็นไหมมันรู้ถึงเสียงอะเห็นไหมมันรู้อยู่ตลอดเลยเห็นไหมมันไม่ต้องไปตั้งใจรู้นะมันรู้ของมันเองมันรู้นะทำงานเองเพราะจิตมันเป็นธรรมชาติรู้เพราะเมื่อมีการกระทบมันก็ทำหน้าที่รู้